โอเคครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับอุบะอุบะนะครับ ที่เดียวที่เดิมที่เซิร์ฟ สามร้อยสี่ นะครับ ตอนนี้ก็ เป็นช่วงเวลาที่มีเรียลไทม์อยู่นะ ผมก็จะมาเล่นเรียลไทม์ จริงๆผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเรียลไทม์เลยแทบจะไม่เคยเลยด้วยมั้ง เพราะว่าปกติผมไม่ค่อยเล่นนะครับ ผมกากโหมดนี้คือ โหมดนี้คือ คือกากอะ เออ นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็เริ่มมาลองเล่นดูแล้วก็ เลยมาลองทำคลิปดูนะครับ ตอนนี้ แต้มอยู่ที่ สองพันแปดร้อย กว่าๆนะครับ วันนี้ลงไปแล้วสี่รอบ เดี๋ยวเราลองไปเล่นดูสัก ไม่กี่รอบแล้วกันนะ อ่า โอเค เจอกับคุณ N เก้าห้า นะ สองพันหกร้อยสี่สิบเก้า คนนี้คือตึง เจอทีไรก็มักจะแพ้ นะครับ อ่ะ แบนกระบองไปฮะ อืม อันนี้ใช้เป็น เด็กโบลอส ซอมบี้แมน เดี๋ยวเขาก็มาเหมือนกัน คอยดู อันนี้เราแบนจักรพรรดิเด็กนะครับ แน่ เห็นไหม ถ้าเกิดมาเป็นคอมนี้นะ ทุกคนจะแบนจักรพรรดิเด็กกันหมดนะ เอาเป็นนี้แล้วกัน แล้วก็สายอูด สอง เอ้ย สาย เทคนิคสองตัว นี้ แล้วกัน เราขอแบนนี้ครับ บอม โอเค ครบสาย คือต้องเล็งดีๆนะ ว่าครบสายหรือเปล่า เติร์ดเติร์ดเติร์ด โอเค ประมาณนี้แหละ ผมจะเล่น ถ้าเกิดผมได้เล่นตัว ด้วงเนี่ย ผมก็จะเล่นไอตัว อันเนี้ย รูนอะเป็นถึกนะครับ เราได้เปิดก่อนนะครับ ต้องบอกว่า จริงๆเขาก็เร็วเท่ากันแหละ แต่เผอิญผม ผมอยู่ฝั่งสีฟ้านะ ก็เลยได้เปิดก่อน ด้วงอะเร็วเท่ากัน คือใส่ สี่สิบห้า นักบวช แล้วก็ด้วงผมจะเลือกต่อยไปที่ตัวที่ ที่บางๆนะฮะ เพื่อที่มันจะได้แบบลดกีกี้ให้เยอะที่สุด อย่าไปต่อยพวกไอ้ที่มีไอ้นี่นะ ลดแบบ damage ไม่ติดขีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างโกเคสึอย่างนะ เอาเออ ผมพูดยังไม่ทันขาดคำ ผมก็ไปยิงใส่ เพราะมันได้ damage น้อย กีกี้มันจะลดน้อยนะครับ แต่คนนี้ผมไม่ค่อยรอดเลยนะ คนนี้เก่ง อ่ะ โอเค เอาตัวไหนดีวะ จิ้มไปธรรมดาแล้วกัน อ่ะ นี่ มา อาคิด แล้วก็โคเคสึ อ่ายังอยู่ครับอันนี้ก่อนอย่าอย่าได้ยิงโบลอสไม่ต้องยิง อ่าเด้งไปตัวหลัง อันนี้ขอสะสมไว้ที่ปู่บอมแล้วกันเพราะยังไม่ตายง่ายหรอก สะสมสนามพลังนะฮะ โอเค อันนี้ต่อที่โบลอส เรียบร้อยเขาก็ต้องโบลอสเราแน่นอน อ้าว เป็นบอมซะงั้น เดี๋ยวโบลอสก็โดนสะท้อนตายของเรานะครับ งั้นอันนี้ก็อ่ะใส่เต็มพลังเลย ไปที่แถวกลาง ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคตีธรรมดา จะเป็นแบบ คอมเป็นเขาเรียกว่าเป็นทีมที่คุ้นตามากเลยนะ แบนกระบองแล้วก็เลือกเด็กโบลอสซอมบี้แมนนะครับ อ่ะธรรมดาไป นี่บอมเราใส่เดรสนะครับ ใส่รูนเดรสเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันติดไอตัวสถานะข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเด้งไปที่ตัวหลังถ้าเกิดติดสตันข้างหน้าก็เด้งไปที่ตัวหลังแล้วบอมไปตีเนี่ยก็มีโอกาสเด้งไปที่ตัวหลังได้นะฮะ อ่ะ แต่สตันไปก็เท่านั้นนะฮะเพราะมันจะตายแล้วล่ะ อ๋อแต่ยังได้อยู่ยังไม่ตาย แต่ก็เดี๋ยวก็ตาย โอเค มาต่อรอบที่สาม แล้วตัวต่อไปที่อันตราย ก็คืออัศวินขับเคลื่อนนะฮะ ตอนนี้ เพราะว่ายังไงเอ่อด้วงเราเร็วกว่าด้วงเขาเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะ ได้เปรียบ แต่อัศวินขับเคลื่อนเนี่ยปาดด้วงตายนะฮะปาดด้วงตายได้เพราะฉะนั้นถือว่าอันตราย อย่าเพิ่งตายอ้าวตายเลย อุตส่าห์ว่าจะสตันไอ้ด้วงซะหน่อย อันนี้ฝากเอาไว้ที่ โอเคสึแล้วกัน ฝากสนามพลังนะฮะ ดับไหมยังไม่ดับแต่ช็อตนี้ อ๋อช็อตนี้เขายังไม่ได้ยังไม่ได้เก็บ สนามพลัง เอาอัศวินขับเคลื่อนก่อนฮะ ยังไม่ตายเลย อ่ะ ไล่ตีต่อไป อ่ะ เพิ่มเลือดก็ยังไม่ตายอยู่ดีนะฮะ ตอนนี้ปัญหาคืออัศวินขับเคลื่อนมันอยู่สุดท้าย มันจะด้วงมันไล่ตีไม่ถึงมันไม่ได้ปาด เอ้ย มัน มันจะได้ปาดเรานะฮะ มาครับ อ่ะ ยังไม่ได้เก็บสนามพลังสักที โอเค อัศวินขับเคลื่อนก่อนเลย โอเค หลังจากนั้นก็ไล่เก็บบอมต่อ แต่ว่า เป็นการต่อสู้ที่ยาวนานนะ แล้วทุกวันเนี่ยคือ เออ โอเค ติดละ คือหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ไม่พอกับการเล่น สิบห้ารอบนะฮะ จริงๆ ต้องเล่นแบบตอนเที่ยงหมด หนึ่งชั่วโมง แล้วก็ไปต่อตอนประมาณทุ่มหนึ่งอีกนะครับ ในแต่ละวัน แต่ถ้าเกิดวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็เล่นเสร็จภายในรอบเดียว เพราะว่ากว่าจะเลือกแบรนด์ตัวละคร กว่าจะแบบเนี่ย เล่นกันยันเทิร์นหกอะ ยังไม่จบเลยหนึ่ง หนึ่งรอบอะ มา เราจะรอดไหมครับ รุนแรง รุนแรง เฮ้ย เราไม่ไอ้นี่แล้วเว้ย เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดให้หน่อย ซึ่งก็ไม่ได้เยอะ มา รอบที่หกแล้ว แต่เราน่าอาจจะแพ้นะ เพราะว่าโล่เขายังอยู่อยู่เลย โล่เราไม่อยู่ละ เราต่อยไปแล้วก็โดนสะท้อน เนี่ย แล้วเขาต่อยมาก็จบแล้ว อ่ะ ทักทายหน่อย ดีใจที่ได้พบคุณ โอเค มา ต่อยมาเลยครับ ยืดเยื้อมาก แต่ก็แพ้นะฮะ ผมค่อนข้างจะแพ้ทางคนนี้นะ เพิ่งแพ้รอบแรกเลยวันนี้ อ่ะ ไปต่อครับ ได้เจออีกแน่เลย น่ะ มันเจอไม่ มันวนอยู่ไม่กี่คนแล้ว อ่ะ หรือว่าจะเล่นกระบองดี ลองแกล้งๆเอากระบองไหม เปลี่ยนบ้าง เอ่อ แบนบอมไปเลย <laughs> อืม ถ้าเกิดมาทรงนี้เราเอา ต้องให้เลือกคอก่อน เอาคอนี้ แล้วก็นกไฟ นกไฟขาประจำ ผมชอบเล่นนกไฟนะฮะ เปลี่ยน เปลี่ยนแนวบ้าง เพราะว่าเจอกับ N เก้าสิบห้า ทีไรเนี่ย ก็จะแบบ เป็นเซตเมื่อกี้ตลอดนะฮะ อืม มาทรงนี้เหรอ มาทรงนี้เหรอ อ่ะ ไม่ต้องเอาด้วงไป ปึ๊บปึ๊บ ของเรา เดี๋ยวเราจะเอาสองตัวสุดท้ายเป็นกระบองกับโบลอส เพราะนั้นอันนี้ต้องให้ได้สายเทคนิคตัวหนึ่ง ทีนี้เราต้องต้องจ้องตัดคอเขาก่อนนะ เพราะว่าไม่มีบอมแล้ว แล้วก็เกียโรนี้เพิ่งมีมาแค่ตัวเดียว อืม ถ้าเกิดหน้ากากหวานเหรอ หน้ากากหวานเขาไม่ได้ ถ้าเกิดเอาอันนี้ก็ยังไม่ครบคอเขาก็ใช้ด้วง อันนี้น่าจะเป็นไอ้นี่กับเราอยู่ เอานี้ออกไปเลย แล้วก็สองตัวสุดท้ายเป็นนี้นะครับ โอเคเขาครบคอปะวะ เออครบอยู่ แล้วใช้เป็นตีแรง ใช้บาคุซันเลเวลสิบ เรียงตัว อ่ะโอเค แบบนี้แหละ มาเปลี่ยนแนวกันบ้าง เอ้า หน้ากากหวานไวปะแสดงว่าเขาอัดหน้ากากหวานมาไว อ้าว อ๋อ เรามีคอบาคุซันนะครับ ปั่นไปที่เด็กก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเด็กมันสตัน ระเบิด โอเค ช็อตที่สอง อ่ะ อันนี้แหละ เงียบๆหน่อยนะ เพราะว่าผมอะจะเงียบๆหน่อย เพราะกำลังคิดอยู่นะฮะ กำลังนึกอยู่ มา หน้ากากหวานมานะครับ โดนปั่นมาแล้วฮะ แตกแน่นอน ผมอะแตกแน่นอน แล้วก็ช็อตนี้ เฮ้ย ผมน่าจะแพ้นะเนี่ย เพราะว่า กระบองผมล้มก่อน อ้าวครับ กระบองอะไรเนี่ย เมื่อกี้คือกระบองเขา ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาเหรอ อ่ะ รอดูแล้ว ดูไม่ทัน ดู รอดูแล้วว่าใครจะแบบ ไปก่อนนะฮะ แต่ผมน่าจะแพ้นะ ตายเถอะ เออ โอเค อ่ะ ไปต่อครับ เป็นยุคที่แบบว่าเหลือกระบองตัวสุดท้ายก็ลุ้นๆเอา ใครกับกระบองใครล้มก่อนก็มีโอกาสแพ้สูงนะฮะ ในยุคนี้ถ้าได้เล่น คุณ TND Xiao เอ้ย คนนี้คนเหมือนคนดังใช่ไหมฮะ ผมเหมือนเคยเห็นอยู่ แบนกระบองเหรอ อ่ะ แล้วเล่นคอมเดิม แบนกระบองเราก็ต้องแบน แบนอะไร แบนโซนิก อ่ะ เราต้องใช้อันเดิมเด็กโอลอส แล้วก็ ซอมบี้ มาอย่างนี้เหรอ มาอย่างนี้เอาเด็กออกครับ โอเค เสร็จปุ๊บ เราก็พอเอาอันนี้ออก เอาโบลอสออก เราก็ต้องเอานี่นี่ ไม่นะ โอเค ประมาณนี้แหละ ตัวฟีนิกแมนตัวแบกผมเลยนะ ผมจะบอกให้ มาเป็นสายพลังสองเหรอ ตัวที่น่าจะมีปัญหา นี่ สองตัวนี้มีปัญหา เอาเควินออกแล้วกัน เอ่อ บอม อืม โอเค เราเปลี่ยนเป็นอันนี้คอบอม เปลี่ยนเป็นทีมถึก บอมไว้ตรงกลาง ตึ๊ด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  นี้ ไว้นี่ ประมาณนี้แหละ มาครับ คือด้วงเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วอย่างที่บอก เพราะว่าผมใส่ เอาให้ตีตัวอ่อนที่สุด ให้ไม่ใช่ตัวอ่อน ให้ตีตัวที่บางที่สุด มันจะได้แบบโดน damage เยอะๆ จะได้ลดกิกกี้เยอะๆ แต่เราไม่มีกิกกี้นะครับ แต่เราจะทำการแตกหมดทีมก่อนเขา เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวกิกกี้เขาจะระเบิดมาแล้วเราก็แตกหมดทีมเลย แต่เราอะเนื่องจากใส่ตัวถึกทั้งหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะค่อนข้างแบบยืนได้นิดนึง นิดนึงแบบนิดนึงจริงๆนะ สองหมื่นใช่ไหมสองหมื่นป่ะ เออ สองหมื่น อืม นี่ นี่ส่งกระดูกหักไปข้างหลังนะฮะ ระเบิด โอเค มาครับ ด้วงมา อ่ะ เกิดอะไรขึ้นฮะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยครับท่านผู้ชม โอ้ย ด้วงผมเกือบตุยอ่ะ ต้องทำให้ได้นะ ปูบอม ต้องทำให้ได้นะ เอาโล่ก่อน เอาโล่ก่อน เออ รีเลือดมาหน่อย นี้ เป็น ไม่เข้าอยู่ดี อ่ะ ไล่ตีหน่อย จับไหม เออ นั่นแหละครับ มา ชิวๆแล้ว เขาจะมาไหม เขาจะพาร์ทสิบสองมาอีกเปล่า อ่ะ ยอมแพ้ไปแล้ว มาครับ มาต่อ ตอนนี้ประมาณเที่ยงสิบสี่ เที่ยงสิบห้านะครับ อีกสิบห้านาทีเที่ยงครึ่งก็คือหมดรอบ เราเพิ่งตีไปได้เจ็ดรอบเอง ก็คือเหลืออีกครึ่งหนึ่ง ผมขี้เกียจตัดต่อแบบให้มันสั้นๆอ่ะ อันนี้คุณ พี ที ดี เอ็กซ์ อ่ะ ร้องไห้ด้วย เขารู้จักผมเหรอ ร้องไห้ เราร้องไห้ด้วยเหมือนกันครับ ว่าเจอแต่คนโหดๆ อ่ะ แบนกระบองมาแล้วก็ต้องแบนโซนิก คือโซนิกผมเนี่ยไม่ได้ใส่ของความเร็วเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนอื่นไม่แบนผมก็จะแบนเองโซนิกอ่ะ อย่าให้ได้เล่นนะ เอ่อ ก็เป็นเซตเดิม หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ย เราต้องแบนตัว โอ้ย คืออยากจะแบนทัชอะ มัน มันอันตรายกับเรามาก แบนทัชแล้วกัน แบนเด็กเหรอ อืม นี่ อืม ตัวไหนที่จะอันตรายกับเราบ้าง ยุงนี้ไม่น่าจะเท่าไหร่ โอเคสึเนี่ยน่าจะอันตรายนะครับ อย่างนี้ อ่ะ โอเค ดวงบอม โอเค เอ่อ ทีมถึก เซตนี้ตามเดิม โอเค เราสีฟ้าเริ่มก่อนนะ โอ้โห ห้าดาวด้วยนะ โล่ โล่ส้มทุกครบเลย ขอยุงนี้ไม่ได้ ยุงมันมีลด damage อ๋อ แต่ก็ไม่ได้มีไอ้นี่นี่นะ ไม่ได้มีอะไรนะ ไม่ได้มีโบลอส นั้นตีไปเถอะ อ่า สวนกลับไปครับ โอ้โห โบลอสเกือบแตกละ แตกเปล่า เรียบร้อยไม่เหลือนะฮะ อันนี้เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน เพราะว่าเราต้องเก็บเฮลไฟเฟรมเอาไว้ เพื่อที่จะให้ตัวแม็กสายฟ้าเตะ ระเบิดไหมนะ เออ อ้าว มันไม่ทันได้ไอ้นี่ละ ไม่ทันได้เตะเลยแม็กสายฟ้านี่เอามาทำไมก็ไม่รู้ มาครับ มา skill มาเลย แต่เราก็ค่อนข้างที่จะ เขามีโล่ส้มอ่ะ อันนี้ขอสะสมไว้ที่บอมแล้วกัน เพราะบอมมันยังไม่ตายง่ายหรอก อ่ะ โดนตัวไหนเอ่ย ส่วนกลับไป อ่ะ ซอมบี้แมนเนี่ยเอามายืนขวางด้วงโดยเฉพาะเลยนะฮะ เดี๋ยวไฟเฟรมไฟไหม้มา เรียบร้อยไหมโอเค อ่ะโอเค ได้แปลงร่างแล้ว Transform Silver เฮ้ย เราจะโดนไล่ตีเนี่ย ดับปะเนี่ย โอ้โห ดับว่ะ มาครับ เทิร์นที่สามโอ้ โดนเต็มๆ แตกไหมบอม ไม่แตกเหรอ เพิ่มเลือดดีป่ะ เออ เพิ่มเลือดหน่อยก็ได้ อ้าว ยอมแพ้ไปแล้วนะครับ โอเค ไปต่อครับ ยาวๆฮะ ยาวๆ คลิปนี้จะกี่ปีเนี่ย ผมต้องตัดให้สั้นป่ะเนี่ย เจอคุณ อุ้ย คนนี้โหด ชื่อคุณอะไรนะ อ่านไม่ออกนะครับ เอาใช้ใช้เหมือนเดิม เอ่อ คนเนี้ยผมก็แพ้เขาบ่อยนะ แพ้ทางนะครับ เอ่อ เป็นเซตเดิมนะ เป็นเซตสูตร อืม เราต้องแบน ถ้ามาทรงนี้แบนอะไรดีวะ อืม คิดหนักเลยอะ เออ ไม่เคยเจอแบบนี้อะ แบรนด์นี้แล้วกัน ลองดู <laughs> เออ อย่างนี้ แบน อ่ะ แบนเควินนั่นแหละ ก็ยังดีกว่าแม็กสายฟ้า มา ทำไมผม เออ คือ อ่า เอ่อ โอเค ประมาณนี้ คือคิดนะครับ เพราะกำลังคิดอยู่ ก็เลยแบบบางทีเงียบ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 ไปนี่ไม่ใช่อะไรนะ คิดนะฮะ โอเค ผมได้เปิดก่อนอยู่นะ อื้อหือ แล้วโล่ส้มครบทุกตัวด้วยนะ เอาตัวนี้ไปก่อนครับ แสดงว่าเขาค่อนข้างจะใส่อะไรที่เป็นโจมตีมาเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าเด็กผมเข้าแรง เขาอาจจะไม่ได้ใช้เล่นลุ้นเลือดล้วนหรือเปล่า นะครับ ผมน่าจะแตกหมดก่อนเขาอีก โอเค เหลือสองใช้ไปเลย ให้แตกๆให้หมดนะฮะ อย่าเก็บมันไว้ <laughs> ไม่รอดนะฮะ โอเค ไปต่อครับ ที เอ็น ดี ไข่ คนโหดอีกแล้ว ไม่เล่นบอมด้วยเหรอ เล่นบอมแล้วจะเล่นอะไรอ่ะ อ่ะ ไม่เล่นบอมงั้นเราไม่เล่นโซนิคครับ เราเอาคอออกมาก่อน นกไฟ นกไฟขาประจำ ไทยเนี่ยต้องมีบาคุสันเลเวลสิบแน่นอน เดานะครับ เอ่อ อันนี้มาเราได้เล่นอันนี้ เดี๋ยวสองตัวสุดท้ายเป็นโบลอสกับ กระบอง เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องไป แต่ตัวนี้ต้องได้เทคนิค เทคนิคมาหนึ่งตัว ปึ๊บ หนึ่งสอง ดวงเหรอ ดวงไม่ต้องเล่นหรอก เราก็จะมาเป็น มาเป็นกระบองกับโปลอสแน่นอน แต่ถ้าเกิดเอานี้ ก็กระบองกับโปลอสยังไงก็กระบองกับโปลอสงั้นเอาด้วงออก ถูกปะวะอืม อ้าวเขาไม่ครบคอนี่ หรือครบ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นโจมตีแรง ปึ๊บปึ๊บอันนี้ข้างหลังข้างหลัง อ่ะโอเค ถูกไหมคอถูกต้อง ใครได้เปิดก่อน เราเราได้เปิดหลัง อ้าวเราได้เปิดก่อน งงเลย ระเบิด ชิบะบอม นะครับ ระเบิดอีกรอบหนึ่งกิกกี้ อ่ะยังไม่ระเบิดอีกเหรอทำไมกิกกี้แข็งจังหวะ อ่ะยังไม่ระเบิดอีก เอาเขาไม่มีลูกไฟเล่น ต้องระเบิดแล้วแหละกิกกี้รอบนี้ บึ้ม ตีกระบองสิ ไปหาตีตัวอื่นเออนั่นแหละ ให้กระบองเขาล้มก่อน แล้วก็จะมีโอกาสล้มไปหนึ่งแล้วกระบองเขาล้มไปหนึ่งแล้วก็จะมีโอกาส เอาฝากไว้ที่นกแล้วกัน เหมือนถึกๆเฮ้ยเราน่าจะอันติไปให้จบๆแต่ก็ดีแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นฟื้นฟื้นมาแล้วก็อันติอีกโดนหลายรอบ นี่ เอออย่างนั้นแหละลุกมาอีก เป็นแน่แท้แล้วนะครับว่าเราน่าจะชนะ เพราะว่ากระบองเขาล้มไปแล้วสองรอบ รอได้เลย ผมปล่อยปล่อยจอยเดี๋ยวมันปั่นกันเอง แล้วก็จบเกมกันเองนะฮะ ไม่ได้กดอะไรแล้วโอเค โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็ตอนเย็นผมมาเล่นใหม่แต่ว่าคลิปก็น่าจะมีเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Hey girl, bring it back, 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 bring it back, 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 back.